ในการทำสมาธิในการเจริญสมาธิบางครั้งเกิดนิมิตเห็นเป็นรูปต่างๆแล้วหรือเกิดโอภาสแสงสว่างไสวไปทั่วแต่ในไม่ช้าสิ่งเหล่านั้นก็หายไปทั้งนี้ที่เป็นเช่นนั้นเป็นเพราะเหตุไร สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันอีกแล้วครับกับอาจารย์เช้า Channel ในช่วงเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกครับ วันนี้เรายังอยู่กับพระไตรปิฎกเล่มที่เก้านะครับ อยู่ใน อุปกิเลสสูตรอุปริปันธาตมัชฌิมนิกายพระสุตตันตปิฎกครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กระจายบุญกระจายกุศล ไปอย่างกว้างขวางนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่กดติดตามกดรูปกระดิ่งเอาไว้เพื่อเราจะได้พบกันในทุกๆช่วง ที่มีเรื่องมาเล่านะครับ วันนี้ มาถึงประเด็นสำคัญครับแล้วก็ต้องบอกว่าสำคัญที่สุด สำหรับผู้ที่ประพฤติธรรม สำหรับผู้ที่ เจริญภาวนาสำหรับผู้ที่ทำสมาธิครับ เนื่องจากมีปัญหา มีคำถามผุดขึ้นมาแล้วก็ทุกวันนี้เห็นคำถามนี้อยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กในกลุ่มต่างๆสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมทำสมาธิมากมายหลาย ครั้งหลายคนนะครับ นั่นก็คือ คำถามที่ว่าในการเจริญสมาธิบางครั้งก็เกิดนิมิตเห็นรูปต่างๆ บางทีก็เกิดแสงสว่างพราวพรายไปทั่ว แต่ในไม่ช้าสิ่งที่ปรากฏนั้นก็หายไป นี้เป็นเพราะเหตุอะไร ซึ่งไม่ได้เกิดเฉพาะในสมัยนี้ครับ เกิดในสมัยพุทธกาลด้วย แล้วก็มีคนไปถามนะครับ ซึ่งผู้ที่ไปถามนี้ก็เป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้า ผู้ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดนั่นเอง เราไปดูกันครับ ว่าคำตอบของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเป็นอย่างไร เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกนำคำตอบมาให้ท่านแล้วครับ
ดูก่อนอนุรุทธะ เมื่อก่อนตรัสรู้ ยังไม่รู้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ย่อมรู้สึกแสงสว่างและการเห็นรูปเหมือนกัน แต่ไม่ช้าเท่าไหร่ แสงสว่างและรูปนั้นๆของเราที่เห็นอยู่ ก็หายไป เราจึงมีความดำริดังนี้ว่าอะไรหนอแล เป็นเหตุปัจจัยให้แสงสว่างและการเห็นรูปของเรานั้นหายไปได้ อนุรุทธะ เรานั้นได้มีความรู้ดังนี้ว่า วิจิกิจฉา ความสงสัย ความลังเล เกิดขึ้นแล้วแก่เรา เป็นวิจิกิจฉานั่นแลเป็นเหตุ สมาธิของเราจึงเคลื่อน เมื่อสมาธิเคลื่อน แสงสว่างและการเห็นรูปจึงหายไปได้ เราจะทำให้วิจิกิจฉาไม่เกิดขึ้นแก่เราได้อีก ดูก่อนอนุรุทธะ เรานั้นได้มีความรู้อย่างนี้ว่า การเอามาใส่ใจ และเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ก็อมนสิการนั่นแหละเป็นเหตุ สมาธิของเราก็จึงเคลื่อนไป มีทินมิทะคือความง่วงงุน เกิดขึ้นแก่เราแล้วสมาธิของเราก็เคลื่อนไป ความหวาดเสียวและเกิดขึ้นแก่เราแล้วสมาธิของเราก็เคลื่อนไป ความตื่นเต้นเนี่ยเกิดขึ้นแก่เรา สมาธิของเราก็เคลื่อนไป ชั่ว ความชั่วหยาบเกิดขึ้นแก่เราสมาธิของเราก็เคลื่อนไปเช่นกัน ความเพียรที่เราปรารภเกินไป เกิดขึ้นแก่เราสมาธิก็เคลื่อนไป ความเพียรที่หย่อนเกินไปที่เกิดขึ้นแก่เราก็ทำให้สมาธิของเราเคลื่อนหายไป ตัณหาที่คอยกระซิบเบาๆ เกิดขึ้นแก่เราแล้วสมาธิก็เลือนหายไป ความสำคัญสภาวะว่าต่างกันเกิดขึ้นแก่เราสมาธิก็เป็นอันตรธานไปเช่นกัน ลักษณะที่เพ่งเล็งรูปเกินไปเกิดขึ้นแก่เราเมื่อใด สมาธิก็หายไปเมื่อนั้นเมื่อสมาธิเคลื่อนไปแล้วแสงสว่างและการเห็นรูปจึงหายไป เราจะทำไม่ได้ ทำไม่ให้เกิดวิจิกิจฉา ไม่ให้เกิดอมนสิการ ไม่ให้เกิดทินมิทะ ไม่ให้เกิดความหวาดกลัวไม่ให้เกิดความหวาดเสียว ทำความตื่นเต้นไม่ให้เกิด ทำความชั่วหยาบ ความเพียรที่ปรารถนามากเกินไป ความเพียรที่ย่อหย่อนยานเกินไป หรือตัณหาที่คอยกระซิบอยู่ข้างหูข้างจิตเรา ความสำคัญสภาวะว่าต่างกัน และลักษณะที่เพ่งเล็งเห็นรูปเกินไป ขึ้นแก่เราได้อีก ถ้าเราสามารถกำจัดทำสิ่งเหล่านี้ให้หายไป ความเจริญในธรรม ความก้าวหน้าในสมาธิ ย่อมมีขึ้นแน่นอน
นี่คือ พระดำรัสของพระพุทธเจ้าครับเมื่อถูกถามถึง เขาเรียกว่าอุปกิเลสนะสิ่งที่มันเกิดขึ้น ดังนั้นสิ่งที่เราได้เห็นในสมาธิไม่ว่าจะเป็นรูปอะไรต่างๆหรือว่า แม้กระทั่งแสงสว่างก็ต้องถือว่าเป็นอุปกิเลส ที่เข้ามากวนนะครับ นั่นก็คือมันจะทำให้เกิดวิจิกิจฉาก็คือข้อลังเลสงสัย ไปจนกระทั่งถึงอุปกิเลสตัวสุดท้ายนะครับ พระพุทธองค์บอกตัดบทไว้เลยว่าถ้าเรากำจัดสิ่งเหล่านี้ให้มันหายไปไม่ให้เกิดขึ้นได้หรือไม่เข้าไปยึดไปติดกับมันเนี่ย เราก็จะสามารถเดินหน้าเข้าไปในสมาธิในการภาวนานั้นได้แต่เมื่อไหร่เรารู้สึก ต่างๆตามที่กล่าวมามันก็จะทำให้หยุดชะงักนะครับชะงักช้าชะงักเร็วชะงักนานชะงักระยะสั้นก็แล้วแต่ ก็จะทำให้เรา หายไปบางคนถึงขั้นหายจากสมาธิไปนานเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็นี้เขาเรียกว่าเป็นอันตรายในการทำสมาธิ ผมเคยทำคู่มือพื้นฐานซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ทำเป็นเสียงนะฮะแต่ทำเป็นตัวอักษรเอาไว้เนี่ยพวกนี้ผมถือว่าเป็นหลุมแห่งสมาธิ หรือว่าหลุมดำของการปฏิบัติธรรมนะครับ ซึ่งจะทำให้ใครตกลงไปแล้วก็อาจจะบังเกิดผลคือไม่เจริญก้าวหน้าในสมาธิได้ แล้วผมก็ได้แนะนำเอาไว้ ในคู่มือดังกล่าวซึ่งต่อไปก็อาจจะทำอัปโหลดขึ้นมาใน ช่องอาจารย์เช้า Channel นี้แหละนะครับวิธีแก้วิธีที่ไม่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นก็โปรดติดตามกันต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในการปฏิบัติธรรมสวัสดีครับ